ไปเลอะแล้ว
น้องพีกินไปก่อนน้องไม่เอามือสิมือสกปรก ถ้าเลิกกินก็คือเลิกกินป้าเอ็มป้อนดีกว่านะคะเย็น
ว่าไงคะ
อร่อยมากเลย
<laughs> อร่อยมากเลยเหรอลูก
อร่อยมากเลย
คนนี้ใครคะคนนี้ใครคะ
อัญญาค่ะ
อ้า
ต้องส่งเสียงหน่อยเพราะว่ามันมีแบบเพลงขึ้นมา
อืม
อ่ะไอวา
เอา
ตอน
บ้าง
เสื้อเสื้อน้องพีน้องพี
นี้ไม่โดนลิขสิทธิ์หรอ
นั่นน่ะสิจะโดนหรือเปล่าเนี่ยอย่าเปิดเสียงดังสิ ฮัลโหล
โอ้
ถ้าถ้ากินเปื้อนป้าเอ็มจะป้อนนะถ้ากินเปื้อนก็คือไม่ต้องกินเดี๋ยวป้าเอ็มป้อนเอง
ใช่
ไม่เอาเพราะว่าเปื้อนเปื้อนป้าเอ็มป้อน
คุณวงสุภัสส่งมาหนึ่งร้อยดวงคุณนัชชาส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
ไม่เอาไม่ได้
ไม่ได้
ได้แต่แว่นตากัน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่นี้
เออ
เมื่อยไหม
ไอ้ไม่มีแม่
ไม่เมื่อย
ต้องต้อง
เอาไหม
ต้อง
ถ่าย
มันแกะลำบากแล้วพี่ออนเพราะว่าข้างในนี้แพ็คไว้อย่างดี หลายชั้นเหลือเกิน
ไม่เอาน้องพีเดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวป้าเอ็มทำให้เพราะว่ากินเองแล้วมันเลอะ
มองเพลินเลยนะเราอะเรามองเพลินเลยนะ
แล้ว
มองจอใช่ไหม
อ่า
อ่านคอมเมนต์ได้นะคะ
เอออัญญาอ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะ
อัญญาอ่านคอมเมนต์อันนี้ใส่กระเป๋าไหม
ใส่ใส่กระเป๋าค่ะ
คำห้ามจิ้มมันนี่แล้วนะ
ไอ้ยังไม่โดนเอาข้างบนดิ